สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิคกี้สายลิดสายเลียครับ วันนี้ยางแตกครับผมก็ <coughs> มาดู พี่ๆครับได้ปะให้ครับผม เส้นในแตกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกลมครับ ทุกวันนี้ก็ทันสมัยแล้วครับ มาจากงานครับผม เส้นในแตกเลย อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบครับ กับทีมงานนิคอินเตอร์กรุ๊ปครับผม โอ้ ยางแตกเลยครับ ออกงานที่ไรยางแตกตลอดครับพี่น้อง นี่ครับผม อยู่อำเภอสำโรงทาบครับ น้องไปนั่งตรงนั้นแล้ว ฮะ นั่งตรงนั้นเหรอ โอเคน้อยครับ น้องไปนั่งรอพ่อตรงนั้นเหรอ วันนี้เราปะยางอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบนะครับผม ยางแตกเส้นข้างในครับ เครื่องเสียงอยู่เต็มรถเลยครับพี่น้อง เราอยู่ที่ร้านโจ้การยางครับอำเภอสำโรงทาบครับผม ของเสี่ยโจ้เราครับ โอ้ อันนี้เครื่องอะไรเท่จัง รับปะยางทุกชนิดนะครับ วันนี้เท่าแก่น้อยมาด้วยครับ
พ่อทำไมมันร้อน
ฮะ
ทำไมมันร้อน
เอ้าร้อนก็ไม่นั่งไม่อยู่ที่ร่ม
กลางแดด
เพราะมันแดดเหรอ
นี่เป็นลม
ฮะ วันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไร ฮะ
ไอ้บอก
มาเอาไม่บอกมาปะยางรถครับผม โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ฮะ
ไอ้บอก
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร ฮะ อยากเป็นอะไรนะ
นักดนตรี
ฮะ
เป็นนักดนตรีพ่อซื้อให้หน่อย
กูอยากเป็นนักดนตรี ไหนใส่ให้ดูใส่โชว์หน่อย
ซื้อให้หน่อย
ใส่โชว์กันถ้างั้นไม่ให้กินลูกชิ้น เอาใส่โชว์หน่อย ใส่ไหนใส่เอาลองใส่โชว์หน่อย ใส่โชว์ท่านผู้ชมหน่อยเอา อันนี้ ไหนเดียวอ่ะ โอ้ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
มันเป็นนักดนตรี
นักดนตรีเล่นอะไรถ้าเป็นนักดนตรี
เล่นนักดนตรี
เป็นมืออะไร
เป็นมือมิ
ฮะ
มือมิเสีย
มือ mix เสียงโอ้นักดนตรีเป็นมือ mix เสียงเลย โอ้สุดยอดเลย
เอาเอาเอา
ครับครับ
ไง
ฮะ
เป็น
โตขึ้นอยากเป็นมือ mix เสียงครับนี่ นี่ก็เป็นการยกแล้วครับ โอ้ หนักเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ทุกวันนี้เป็น ไฮดรอลิกลมหมดแล้วครับพี่น้อง สะดวกสบายครับ โอ้เริ่มลอยแล้วครับพี่น้องแตกเส้นในครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่อง YouTube นิกกี้สายเลือดสายเรือนะครับ นี่ครับผมร้านโจ้กันยางครับอยู่อำเภอสำโรงทาบครับผม เส้นสำโรงทาบครับ สำโรงทาบปรังปูครับ ผ่านไปผ่านมาก็เข้าร้านโจ้กันยางนะครับผม อำเภอสำโรงทาบครับ วันนี้ทีมงานนิกอินเตอร์กรุ๊ปยางแตกครับผม โควิดมาแต่ช่วงเทศกาลด้วยโอ้ลำบากเลย ไอตอนปีใหม่ก็เจอแล้วรอบหนึ่ง <laughs> นั่งอยู่นั่นแล้วมานั่งที่นั่นวะ ไปมา ละจะนับหนอเอง ไปนั่งที่เดิม มานั่งรอพ่อตรงนั้นแหละ มือมิกตัวเล็กครับผม เป็นมือมิกบอกตัวไป ฮะ ครับสิ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน <laughs> ไหนถือน้ำดีไหน ไหนเดี๋ยวพ่อถือให้ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับผมก่อนโอ้ ยัดอะไรเต็มปากนะอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับก่อน <laughs> เทไหน เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเหยียบอะไรครับพี่น้อง พี่โจ้แกไปไหนล่ะ
ไป บุญครับ
อ๋อไปเอายาง
โจไปเอายางหรือยังไปแล้วค่ะพี่ มีค่ะเบอร์ค่ะ ยางกรอบ17
มาชมกันครับว่าเหยียบอะไรครับพี่น้อง ยางก็ยังใหม่ๆอยู่นะพี่น้อง โอ้กระทะบุบด้วย ครับ ผ้าพันคอ พี่มีไหม ไม่มีมือสองบ่ ที่ไหนมีหรอ สินสมุทรอ๋อ ต้องเปลี่ยนผ้าพันคอครับ โอ้ผ้าพันคอขาด <laughs> เละเลยครับ กระจายเลยครับ ยังไงยังใช้ได้อยู่เนาะ พี่ก็ปะ มันเหยียบอะไรเหรอพี่
บ้านโคกัดครับ
บอกอ๋อ
แผลมันใหญ่แผลนิดเดียวเอง
ครับ
แผลมันเล็กนิดเดียวเอง
อ๋อ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับผมร้าน โจ้การยางสำโรงทาบครับตรงสี่แยกไฟแดงเลยครับผม เส้นไปปรางกูนะพี่น้อง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับลูกพี่ครับ กำลังประกบยางเข้าคืนครับ ช่างถึงกับเหงื่อแตกเลยครับ อากาศร้อนนะ นี่นะครับผมร้านโจ้กันยางครับ ทำไร ฮะ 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 สกูต เดี๋ยวเสร็จฤดูนี้ก่อนค่อยเปลี่ยน ประกอบเข้าคืนครับ เอ๊ะ อยู่นั่นแล้วไปนั่งตรงนั้น
ไม่ดูด้วย
นี่รถรถรถ ลงไปทางนู้นรถ
ดูด้วย
ดูทำไม ฮะ นี่ระวังรถ ตอนนี้ก็ประกอบเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube นิคกี้สายลึกสายเรือด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปติดตามชมคลิปต่อไปครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม